ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หกโมงเย็นกับ สามสิบห้า นาทีนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานแล้วด้วยนะครับ ไอ้คันผมจะรอให้ฝนหยุดเนี่ยก็ไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะว่ามันมันแรงต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะงั้นเสียงเนี่ยไม่รู้ว่าไมค์เนี่ยมันตัดได้ขนาดไหนนะครับสำหรับเสียงรบกวนของฝนนะ ยังไงก็เงี่ยหูฟังหน่อย <laughs> ถ้ามันเบานะครับ เออ เอ่อ วันนี้มีฟุตบอลหลายรายการที่เข้าข่าย เข้าข่ายว่าจะเข้าไปในทรงของคอนเทนต์นะ บอกว่ามันต้องยิงนะครับ แต่หนึ่งละมันเป็นบอลใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อเยอะมากนะครับ ต่อเยอะมาก เอ่อ เพราะงั้นเนี่ย ผมกองเอาไว้ก่อน คัดเอาไว้ก่อน ไอ้ที่พูดมาเนี่ยจะมีไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ แล้วก็จะมีเรอัลมาดริดในลาลิก้าสเปนนะครับ แล้วก็มี พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับ ในเอเรดิวิซีลีกนะครับ อ่า แล้วก็จะมีบาน บานในนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ มีสี่ตัวเนี้ยนะครับที่ราคายังดูอยู่อ่ะ แต่ว่ามัน มันยังไม่ถูกใจผมอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยกองไว้เป็น เป็นชนชั้นสอง <laughs> ชนชั้นสอง โดยเฉพาะเรอัลมาดริดอ่ะ สถิติเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางไอเรอัลเบติสมากนะครับ เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมัน หกเจ็ด ฤดูกาลแล้วนะ ที่มาดริดเอาชนะไม่ขาด แล้วก็ส่วนใหญ่จบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับ อันนั้นอ่ะผมก็เลยพักไว้ก่อน ตอนแรกเนี่ยชั่งน้ำหนักระหว่างเรอัลมาดริดกับคู่นี้นะครับฟิออเรนติน่าเนี่ย สุดท้ายแล้วผมเลือกฟิออเรนติน่าในเกาโชซีเรียมาวิเคราะห์ออกหน้าช่องนะครับ คู่นี้เตะห้าทุ่มครึ่งนะครับ อยู่ในศึกเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างม่วงมหาการฟิออเรนติน่าครับ จะเล่นในบ้านเจอกับมอนซ่านะครับ ราคาต่อรองล่าสุดนะครับ ราคาต่อรองล่าสุดเนี่ยเอ่อเปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำได้แปดแปดแล้วนะครับ แล้วก็ราคาครึ่งลูกเนี่ยรู้สึกว่าน้ำจะน้อยมากแล้วนะครับ น้ำจะน้อยมากแล้วเมื่อเช้าเนี่ยครึ่งลูกอยู่หกเก้านะครับ แล้วก็ครึ่งควบลูกเก้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอ่อมันมันออกมาเป็นราคาครึ่งควบกับหนึ่งลูกแล้วนะครับ อืมเนี่ยมาดูได้นะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยเนี่ยนะครับ เป็นราคาหนึ่งลูกตอนเปิดนะครับ ตอนเปิดเนี่ยเปิดมาที่หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ขยับไหลลงมาที่ครึ่งควบลูกได้เก้าหนึ่งนะครับ เอ่อ ทรงนี้เราเจอกันหลายนัดแล้ว หลายเกมแล้ว ที่ราคาไหลไหลลงจากราคาเปิดคือหนึ่งลูกลงมาครึ่งควบลูก แต่มันเป็นทรง เป็นทรงหลอกดาวนะเออเป็นทรงว่าไหลลงแต่ชนะนะครับ ผมยังคงคิดว่าคู่นี้จะเป็นทรงนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับ มันมาจากเหตุและผลนะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆดู fixed odds ของฟิออเรนติน่านะครับดู fixed odds ของฟิออเรนติน่าเนี่ย ราคาที่ไหลมาล่าสุดในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยนิ่งแล้วนะครับนิ่งแล้วไม่ขยับเลยนะครับ เป็นจ่ายให้ฟิออเรนติน่าเนี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด หน้าสนับสนุนเนี่ย สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ จ่ายให้ ทางฝั่งมอนซ่าเนี่ยสูงถึง ห้าจุดสองห้า rate ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็น rate ครึ่งควบลูกที่ผ่านนะครับ มันเป็น rate ครึ่งควบลูกที่ผ่านนะ อ่า ถึงแม้ว่าน้ำมันอาจจะดูแบบ น้าน้ำมันตั้งลบสิบใช่ไหม แต่ผมผมมองว่าผมให้น้ำหนักของ fixed odds มากกว่านะครับผมให้น้ำหนักของ fixed odds มากกว่า แล้วก็ ในเรื่องของ ข้อที่สองเนี่ยในเรื่องของ เอ่อความมุ่งมั่นวันเนี้ยฟีออยังไงก็มาเต็มครับเพราะว่า ลงเล่นในฤดูกาลนี้ ไปสี่เกมแล้วนะครับในเกาโชซีเรียอาเนี่ยสองเกมนะครับ ก็ไม่ชนะใครเสมอทั้งสองเกมนะครับนัดแรกเนี่ยบุกไปเสมอน้องใหม่อย่างปาม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นัดที่สองลงเล่นในลังเนี่ยก็เสมอกับ เอ ซี เวนิส ศูนย์ศูนย์ นะครับในขณะที่ฟุตบอลยุโรปเนี่ย ฟิออเล่นในบ้านก็เสมอกับบุสคาสอะคาเดเมียเนี่ย สามสาม แล้วก็บุกไปเยือนก็บุกไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะงั้นสี่เกมที่เป็นทางการของฟิออเรนติน่าในฤดูกาลนี้ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ ยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอรวดทั้งสี่เกมนะครับ เพราะงั้นวันนี้ได้กลับมาเฝ้าลังแล้วก็ผมมองว่ามอนซ่า ถึงจะไม่ใช่ทีมอ่อนน่ะแต่ว่า ถ้าฟิออมันบี้หนักๆผมว่าก็มีแผ่วเหมือนกันน่าจะมียวบแล้วก็น่าจะโดนได้นะครับ สถิติคู่นี้ต้องบอกว่า ผมมองว่าฟิออเนี่ยจุดดีคือเจอมอนซ่าเนี่ยพวกเขายิงได้ทุกเกมนะครับไม่ว่าจะเย่าหรือเยือนไม่ว่าจะถ้วยหรือในลีกนะครับเนี่ยสังเกตได้ผมยกมาให้เห็นนะครับ นี่นะครับ ฟิออยิงได้ทุกเกมนะครับ ชนะ สามหนึ่ง เสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้ สองสาม ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ สองหนึ่ง นะครับ ยิงได้สม่ำเสมอนะครับอืมแล้วก็ ในฤดูกาลนี้ฟิออก็ยิงได้ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะกระมิดกระเมียนนะครับเม็ดหนึ่งไปสองเกมไม่ยิงเกมหนึ่งแล้วก็ ยิงไปสามเม็ดเกมหนึ่งนะครับอืม ทีนี้ ถ้าไปมองกันถึงทีมเยือนบ้างล่ะทีมเยือนอย่างมอนซ่านะครับมอนซ่าก็ยังเป็นทีมที่ ยิงน้อยนะครับสามเกมเนี่ย มอนซ่ายิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้เลยนะครับ มอนซ่ายังยิงใครไม่ได้เลยในฤดูกาลนี้นะครับ แล้ววันนี้บุกมาถึงถ้ำเสือ <laughs> เสือกำลังลำบากด้วย ผมมองว่าถึงแม้ว่าราคามันอาจจะเพื่อนๆหลายท่านบอกนะเลือกคู่ที่มันต่อขาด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 เหมือนบาร์เซโลนาเมื่อวานได้ไหมลูกครึ่งควบสอง สองลูก สองลูกกว่าอย่างเงี้ย แต่ผมมองว่าคู่นี้ถึงแม้มันจะต่อแค่ครึ่งควบลูก แต่ผมว่ามันเป็นครึ่งควบลูกที่แพงนะครับ มันเป็นครึ่งควบลูกที่แพงแล้วมันเป็นครึ่งควบลูกที่ฟิออก็มีโอกาสสลุดได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะต่อแค่นี้แต่มีโอกาสสลุดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วมอนซ่าก็น่าจะมาตั้งรับแน่นอนนะในการบุกมาเยือนเนี่ย ในขณะที่ฟิออก็ดาหน้าแน่ๆครับนะเปอร์เซ็นต์เม็ดนักลงทุนวันนี้อยู่ที่ฟิออเจ็ดสิบเจ็ด อยู่ที่มอนซ่ายี่สิบสามนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูในเรื่องของ rate ต่างๆ ที่ประกอบกับ fixed odds แล้วก็ handicap หลักเนี่ย จะเห็นว่านะครับ rate ก็ออกค่อนข้างสูสีนะ เออ rate ก็ออกค่อนข้างสูสี แต่ผมมองว่าวันนี้อย่างที่บอกไปอ่ะ ผมให้ความมุ่งมั่นของฟิออเนี่ยมาเต็มนะครับ อ่า มาเต็มแล้วก็เป็นการเล่นในบ้าน แล้วก็สถิติของฟิออก็โอเคนะครับ การยิงกับมอนซ่าก็โอเค การเล่นในฤดูกาลนี้ก็ยังโอเคครับ อืม ที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันต้องการชัยชนะเต็มที่มากอ่ะ เหมือนคนแบบล้นๆแล้วน่ะ มัน มันอยากระเบิดแล้วอ่ะใช่ไหมเออ <laughs> มีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะผมมองว่าใน double chance แล้วก็การไม่เสียประตูเนี่ย ดูที่การไม่เสียประตูอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ หนึ่งจุดศูนย์เอ็กซ์ นะ ผมก็เคยบอก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ หนึ่งจุดศูนย์เอ็กซ์ แต่การเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ต้นๆ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เนี่ย แล้วก็จ่ายให้ทีมเยือนที่จะเดินฉุยฉายออกไปโดยไม่เสียประตูเนี่ย สูงถึง ห้าจุดสอง อ่ะ ผมว่าวันนี้โอกาสมอนซ่าโดนก็ไม่น้อยนะครับ โอกาสของมอนซ่าโดนก็ไม่น้อย ในขณะที่ double chance เนี่ย ของมอนซ่าก็ไม่โอเคด้วยนะครับ อืม คู่นี้นะครับ คู่นี้ผมขอไปฟิออเรนติน่านะ ผมขอไปฟิออเรนติน่านะ คิดเหมือนคิดต่างประการใดก็พิจารณาดูนะครับ อ่า ขอไปต่อที่ฟิออเรนติน่านะครับ ที่ราคาครึ่งควบลูก แปดแปด ตอนนี้นะครับ ต่อเจ้าบ้านนะครับ ฟิออ ครึ่งควบลูก แปดแปด นะครับ อ่า ศูนย์จุดแปดแปด ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ อ่าฝนเริ่มซาแล้วนะครับเสียงมันก็จะชัดขึ้นหรือเปล่า <laughs> ยังไงก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าฝนมันแรงจริงๆถ้าจะรอฝนหยุดเนี่ยกลัวจะไม่ทันกลัวจะช้าไปนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากสนับสนุนกันนะครับอยาก ช่วยเหลือนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอ่อเมื่อกี้ให้ดูตารางอย่าง อ่าให้ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มเติมเพิ่มเติม อ่าฟิออนะครับเล่นในบ้านเนี่ย ผมย้อนหลังไปให้ดูกับการเล่นในบ้านสี่ฤดูกาลก่อนหน้านี้ ก็มองว่าฟิออเป็นทีมที่เล่นในบ้านแพ้ยากนะครับแล้วก็ เกมลุกค่อนข้างดีเห็นไหมเกมลุกเนี่ย เฉลี่ยแล้วผมมองว่ามันมันยิงเม็ดกว่าสองเม็ดต่อเกมในบ้านนะครับ ในขณะที่มอนซ่าเนี่ย แม้มันจะไม่ได้ผลงานย่ำแย่นอกบ้านอ่ะแต่ผมมองว่าวันนี้ ด้วยความกระหายกระเฮี้ยนกระหือรือว่างั้นนะครับของฟิออเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ ฟิออสามารถเอาชนะมอนซ่าได้นะครับก็ลองดูครับว่า มันจะเป็นดังนั้นไหมนะครับแล้วก็ เนี่ยตารางคะแนนตอนนี้ฟิออเล่นไปสองเกมเสมอสองเกมนะครับอยู่อันดับสิบสามนะครับ ในขณะที่มอนซ่าเนี่ยอยู่อันดับสิบแปด ที่สามจากบ๊วยนะครับ ก็ยังยิงใครไม่ได้นะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์นักลงทุนวันนี้เดี๋ยวผมทำให้เมื่อวานมัน มันเกิดเหตุนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็ ขอบพระคุณที่ติดตามกันตลอดมาแล้วก็เป็นกำลังใจตลอดไปนะครับก็ขอบพระคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ